สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่อง Amazing Math นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนความรู้กันเหมือนเดิมนะคะ เรื่องที่เราจะทบทวนกันวันนี้นะคะก็คือ ความน่าจะเป็นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ความน่าจะเป็นนะคะ บทนิยามของความน่าจะเป็น ถ้าการทดลองอย่างสุ่ม มีสมาชิกของ Sample Space เป็นจำนวนเท่ากับ NS และจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ E ที่เราสนใจ มีค่าเท่ากับ NE โดยที่แต่ละสมาชิกของ Sample Space นั้นมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้เท่าๆกัน ความน่าจะเป็นของการเกิดเหตุการณ์ E จะเขียนแทนด้วย PE จะมีค่าเท่ากับ NE หาร NS หรือ PE นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะคะ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์คืออัตราส่วนระหว่างจำนวนเหตุการณ์ที่สนใจกับจำนวน Sample Space ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้พร้อมๆกันในลักษณะ PE คือนี้ แทนค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่สนใจนะคะ สูตรของเรานะคะก็จะเป็น PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS นะคะ หรือเราจะเขียนได้อีกอย่างนะคะก็คือ ความน่าจะเป็น เท่ากับ จำนวนเหตุการณ์ ทั้งหมด ส่วนด้วยจำนวนวิธีทั้งหมดนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูความหมายของ PE NE แล้วก็ NS กันนะคะว่า หมายความว่ายังไง PE นะคะคือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ NE ก็คือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมด NS ก็คือจำนวน sample space นะคะ หรือผลที่เกิดทั้งหมดนั่นเองค่ะ ถ้าเขียนอีกอย่างก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ความน่าจะเป็นเท่ากับจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดส่วนด้วยวิธีทั้งหมดนะคะ จากการโยนลูกเต๋า2ลูก1ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ 1. เหตุการณ์ที่ได้ผลรวมของแต้มมากกว่าหรือเท่ากับ 11 2. เหตุการณ์ที่ได้ผลรวมของแต้มเป็นจำนวนคู่ 3. เหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม1อย่างน้อย1ลูก โอเคค่ะ เราก็จะมาหา sample space กันเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะได้ s เท่ากับ เขาบอกว่าโยนลูกเต๋า2ลูก1ครั้งนะคะ เราก็จะได้ 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 แล้วก็ 2 6 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 แล้วก็ 4 6 นะคะ ต่อไปเราจะได้ 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 แล้วก็ 5 6 นะคะ ต่อไปเราก็จะได้ 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 แล้วก็ 6 6 นะคะ เราจะได้ sample space ทั้งหมดนะคะ เท่ากับ 36 ตัวนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปหาข้อที่ 1 เลยนะคะ เหตุการณ์ที่ 1 ของเราก็คือ เหตุการณ์ที่ได้ผลรวมของแต้มมากกว่าหรือเท่ากับ 11 นะคะ แล้วก็มาดูเลยนะคะว่า Sample Space ที่เราหาไปเมื่อกี้ มีอะไรกันมั่ง ที่บวกกันแล้ว ได้แต้มมากกว่าหรือเท่ากับ 11 พอดีเลยนะคะ จะมาดูว่า1บวก1 1บวก2 1บวก3 1บวก4 1บวก5 1บวก6บวกไปเรื่อยๆเนี่ยที่เราเขียนน่ะ มีอันไหนที่ได้มากกว่าหรือเท่ากับ 11 นะคะ เราก็เขียนเลยค่ะ ก็คือ e 1เท่ากับ มีอะไรมั่งนะคะ ที่บวกกันแล้วได้ 11 หรือมากกว่า เราก็มาดู5บวก1ได้ 6 5บวก2ได้ 7 5บวก3ได้ 8 5บวก4ได้ 9 5บวก5ได้ 10 ก็คือยังไม่ได้มากกว่าแล้วก็ไม่เท่ากับ 11 นะคะ แล้วก็มาดู5บวก6 5บวก6ก็คือได้ 11 พอดี แล้วก็เขียน 5 6 ต่อไปนะคะ เราก็มาดู 6 ก็คือ6บวก1ได้ 7 6บวก2ได้ 8 6บวก3ได้ 9 6บวก4ได้ 10 แล้วเราก็มาดู6บวก5ได้ 11 พอดีนะคะ เราก็เขียน 6 5 และตัวสุดท้ายนะคะก็คือ6บวก6ก็คือเป็น 12 ก็คือมีแต้มมากกว่านะคะ เราก็จะเขียนไป เหตุการณ์ของเรานะคะ ทั้งหมดก็เลยจะมี 1 2 3 ก็คือจะมี 3 ตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะหาความน่าจะเป็นค่ะ สูตรของเรานะคะก็คือ P E 1 P E เท่ากับ N E ส่วนด้วย N S โอเคค่ะ เราก็จะมาหาเท่ากับ N E นะคะ เราก็รู้แล้วนะคะว่านี่มันได้เท่ากับเท่าไหร่ 3 เราก็จะเขียน 3 ส่วน NS ของเรานะคะ NS ของเราก็คือตัวนี้นี่เองที่เราหา sample space ทั้งหมดได้ ก็คือ 36 เราก็ตัดเลยค่ะ 3คูณ12ได้36คำตอบของเรานะคะก็จะได้เศษ1ส่วน12นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาหาข้อที่2ก็คือโจทย์บอกว่า เหตุการณ์ที่ได้ผลรวมของแต้มเป็นจำนวนคู่ ที่เราหากัน ก็คือเราจะได้อะไรที่มันบวกกันแล้วเป็นจำนวนคู่มั่งนะคะ เราก็มาดู1บวก1ได้2ก็คือได้นะคะ1บวก2บวกแล้วได้3ก็คือไม่ได้ เพราะว่าเป็นจำนวนคี่นะคะ แล้วก็มาดู1บวก3 1บวก4 1บวก5แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะว่าอะไรที่บวกกันแล้วได้แต้มเป็นจำนวนคู่ เราจะแทนเป็น e 2นะคะ ก็คือเราจะได้1 1 1 3 1 5 2 2 2 4 2 6 3 1 3 3 3 5 4 2 4 4 4 6 5 1 5 3 5 5 6 2 6 4แล้วก็6 6นะคะ เราจะได้ n e 2ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เราก็นับเลยก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ตัวนะคะ เราจะได้ n e 2ทั้งหมด 18 ตัวนะคะ เราก็เขียนสูตรเลยค่ะ P E เท่ากับ N E 2ส่วนด้วย N S N E 2นะคะ เราก็รู้แล้วว่ามันคือ 18 นั่นเอง เราก็เขียน 18 ส่วนด้วย NS นะคะ ก็คือตัวนี้ ตัวที่เราหา sample space ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ก็คือ 36 เราก็ตัดเลยค่ะ 18 1 18 18 2 3 16 นะคะ ก็คือเราจะได้เศษ1ส่วน2นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูเหตุการณ์ที่3นะคะ เหตุการณ์ที่3บอกว่า ลูกเต๋าขึ้นแต้ม1อย่างน้อย1ลูก หมายความว่า ขึ้นแต้ม1 1ลูกหรือ2ลูกก็ได้ค่ะ ก็คือเรามาดูที่เราเขียนกันว่ามีอะไรมั่งนะคะ เราก็ดู เราก็จะเขียนเป็น e 3นะคะ จะได้เท่ากับ ขึ้น1อย่างน้อย1ลูกก็คือมาดูว่ามีอะไรมั่งก็จะมี1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 แล้วก็2 1 3 1 4 1 5 1 แล้วก็6 1นะคะ เราก็เขียนเลย1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 แล้วก็2 1 3 1 4 1 5 1 แล้วก็6 1นะคะ เราจะได้ n e 3ทั้งหมดกี่ตัวเราก็นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวนะคะ อย่าลืมเขียนปีกาใหญ่ด้วยนะ จะได้ทั้งหมด 11 ตัวนะคะ จากนั้นเราก็เขียนเลย P E 3เท่ากับ N E 3ส่วนด้วย N S เราจะได้เท่ากับ N E 3ก็คืออันนี้ที่เราหามาได้นะคะ ก็คือ 11 ส่วน NS นะคะ ก็คือ sample space ที่เราหาได้ก็คือมีทั้งหมด 36 ตัวนะคะ คือคำตอบ วันนี้นะคะเราก็จบลงไปแล้วกับการทบทวนความรู้เรื่องความน่าจะเป็น ครั้งหน้าเราจะมาทบทวนหรือสอนเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ ส่วนน้องๆคนไหนอยากให้ทบทวนหรืออยากให้สอนเรื่องไหนสามารถเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จบลงไปแล้ว ไว้พบกันใหม่ขอบคุณค่ะ